พอมากันเยอะขนาดเนี้ยแล้วจะแบ่งกัน present ยังไงคะ
ขออนุญาตส่งทีเดียวทุกคนครับอาจารย์
เดี๋ยวมันจะได้เหรอคะ
ได้อาจารย์ ฝากไว้ก่อนนะครับอาจารย์พร้อมยังพร้อมยัง
แบบไหนเนี่ย
คือจะมีสวนเอาไว้ผ่อนคลายให้ผู้อาศัยได้พักสบายจะมีต้นไม้ร่มรื่นเป็นแนว
จะมีศาลาไว้ให้พักจะมีน้ำพุไม่ไกลกันนักจะมีชิงช้าแกว่งไกว
ใช่แล้ว
บ้านน่ะบ้าน
อ่ะบ้านเหรอเฮ้ย
กลางห้องโถงจะเป็นวงกลมหน้าต่างทางทิศก็จะมีลมพาความสดใสให้คนทั่วบ้าน
มีห้องคนใช้ที่ดูปลอดภัยไม่ต้องกลัวโจรเข้ามาทำลาย
เพราะว่ายังไงโจรต้องเดินผ่าน
เฮ้ย
เดินผ่านห้องคนใช้เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ได้ผ่านห้องใช้ครับผ่านกล้องวงจร
ที่ต่อเชื่อมไปยัง
ห้องนอนของยาม
ประตูทางเข้าอุ้ยโอโถงใครมองก็ต้องเกรงขาม
คือบ้านในฝันบ้านในฝันบ้านในฝันใครใครก็สุขสันต์เมื่ออยู่บ้านนี้มีความโอโถงปลอดภัยสดใสอุ่นใจเพราะเรามีบ้านแสนดี
เป็นไงบ้างครับจานครับ
ฉันงงอ่ะ
อ้าวเฮ้ยจานงงว่ะ
คือบ้านในฝันบ้านในฝันบ้านในฝัน
พอแล้ววันหลังมา present อีกรอบนะคะ ก็ไม่ต้องเอาดนตรีมา present แล้วเข้าใจไหมคะ อาจารย์ไม่ชอบดนตรี ไม่ชอบจังหวะ เข้าใจไหม ไปเท่ๆไปเท่
เป็นยังไงกันบ้างคะกับความ
เอ้าก็กล่องเงินค่าไมค์พี่โต๊ะไงคือกูให้เด็กปีหนึ่งไปเรียรายเงินมาเพื่อที่เอาเงินมาใช้ค่าไมค์พี่โต๊ะเงินส่วนที่เหลือในที่น้องเขาได้มากูให้น้องเขาไปทำค่ายอาสาต่อไง
โอ้ ดีเฮ้ยแล้วน้องเขาได้เงินเท่าไหร่
35,000
35,000
เอางี้เอางี้เอางี้ถ้าพวกมึงไม่มีใครรู้เนี่ยกูว่ากูมีคนที่น่าจะรู้อ่ะ
ใครวะมีใครรู้วะ
มึงดูในล็อกเกอร์ยัง
ดูแล้วดูหมดแล้ว
ในกระเป๋ากางเกงมันนี่แหละ
มีที่ไหนแล้ว
บ้า
มีกระเป๋าที่ไหนล่ะ
มีหรอกไหนฮะใต้เฮ้ยใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะกูดูแล้วเมื่อกี้
ไปไหนวะ
ผีถ้วยแก้ว
เออ
โอเคโอเค
ดีอ่ะมา
เราจะเชิญผีตนไหนดีวะ
ผีเอลวิส
ทำไมต้องเอลวิส
เอ้ามึงเอลวิสเพิ่งตายพลังงานยังสดๆร้อนๆยังแรงกล้าอยู่เลย
โอ้ใช่เอลวิสเพิ่งตายใช่
พวกมึงเรียกมันพร้อมกันเลย
มาดิ
มา
เอลไหม
พร้อมนะ
1 2 3เอลวิส
มามามา
เอลวิส
มามามา
เอลวิส
มาสิวะมา
มันจะมาไหมเล่ามันเป็นฝรั่งเว้ยมึงพูดภาษาไทยกับมันรู้เรื่องไหมล่ะมึงต้องพูดภาษาอังกฤษ แล้วมึงพนมมือทำไมมึงกระดิกกระดิกให้กูพนมมืออยู่นั่นน่ะมันต้อง shake hand เว้ยมึงจะช่วยกูไหม
พวกมึงจะเชิญไหม
เชิญดิ
อ่ะ มา เดี๋ยวกูสรุปให้เลย พวกมึง shake hand ไป เดี๋ยวภาษาฝรั่งเนี่ย กูถนัดกูพูดเอง
อ่ะมึงยื่นมือออกมาดิ
ไป โอ้ยเจ็บคอเลยผีถ้วยแก้วเนี่ย
ใจเย็นๆดิใจเย็น
อ่ะเลยหนึ่งสองสามเอลวิส คำคำคำ พูดต่อสิ
เอลวิส
คำคำคำ
เอลวิส
Are you ready to go with me in Ghost Cup Gas?
อะไรของมึงวะก๊าซครับโค้ดเนี่ย
โค้ดครับก๊าซ
เออนั่นแหละโค้ดครับก๊าซคืออะไร
ผีถ้วยแก้ว
แหม
เชิญผีให้เหอะ ง่ายกว่าว่ะ
เอาดิ
รู้ไหมครับว่ากล่องเก็บเงินค่าใบพี่โตไปอยู่ที่ไหนอะครับ เออ
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะแล้วจะไปหาเงินมาใช้ยังไงครับพี่
รอ อา คอ รอ ละคร
พี่แกหมายความว่าพวกเราทำละครเหรอวะ
กูไม่รู้อ่ะ
ว่า
เฮ้ยมันเขียนเขาว่าหวังเมื่อไหร่วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไร
ผีเข้าเหรอ
มึงเหยียบตีนกู
โอ้
ดาว เธอได้ยินข่าวอะไรหรือยังจ๊ะ
ไอ้หยอย มึงเป็นทนายมึงเข้าไปเลย ฉากนี้ไม่ต้องมีกูก็ได้ พจมานกำลังจะได้มรดก แต่กูกำลังจะได้เอฟ
มึงจะพลาดช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตนิสิตจุฬาของมึงนะเว้ย มึงเรียนจบไปแล้วมึงนึกย้อนมาถึงวันเนี้ย มึงจะเสียใจ ถ้ามึงบอกว่ามึงจะลุยต่อ มึงก็แค่ทำหน้าปากเบี้ยวๆของมึงแล้วก็เดินลุยเข้าฉากไป แล้วไม่ต้องเล่นนอกบทด้วย แต่ถ้ามึงจะถอย ก็แล้วแต่มึงไว้เพื่อน เอามึงเอาจริงเหรอ
ไปลุย
อย่างนั้นสิวะไปเลย มึงด้วยไม่ต้องมาเข้าส้วมเลย
โอ้ย
ตามมาให้แล้วครับ มันไปขี้มา
เราจะให้คุณทนายทำการเปิดพินัยกรรม เพื่อเป็นที่ประจักษ์ให้แจ่มแจ้งแดงแจ๋กันไปเลยว่า ใครกันแน่ ที่จะมีสิทธิ์ครอบครองบ้านทรายทองกว่าหลังนี้ แต่เพียงผู้เดียวทีเดียวเชียวล่ะเฮ้อ
มรดกทั้งหมด และกรมธรรม์ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต ตกเป็นของ นางสาวพจมานพินิจนันท์
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ คุณทนาย ดิฉันขอดูพินัยกรรมด้วยค่ะ ดิฉันขอดูด้วย นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
เล็ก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 
นี่นี่
เล็กโอ้
พินัยกรรมตัวจริงอยู่นี่คุณหญิงเล็ก
อ๋อ
ผมว่าคุณสงบสติอารมณ์ไว้ก่อนจะดีกว่าครับ
เอาเฮ้ยทุกคน มาทางนี้ก่อน
แล้ว
ไม่ได้ดิ
อาจารย์อยากเห็นเธอก้าวไปไกลกว่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าเธอจะจบออกไปเป็นสถาปนิกหรือจบไปเป็นอะไรก็ตาม อาจารย์อยากเห็นเธอไปเป็นคนดี ที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ให้กับสังคม และก็ประเทศชาติได้ต่างหาก
โอ้โห
แบบของเธอในวันนี้ เกือบไม่ผ่านค่ะ
เกือบไม่ผ่าน ก็คือผ่าน ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านเว้ยผ่านเว้ย
ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ยังคงอยู่ในความทรงจำเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน โดยเฉพาะ มิตรภาพของความเป็นเพื่อน ที่นึกขึ้นมาทีไรก็พลอยรู้สึกได้ว่า ยังได้สนุกกันอยู่เลยนะเมื่อก่อนเนี้ย
เป็นยังไงกันบ้างคะ